ครับ มารีวิวครับ งามไหมครับ งาม เอ บี เอส ว่าเขาคุ้ยเทียมนะครับ อ่าอัน เอ บี เอส ครับสีดำนี่ผมจ่อหูเอาครับเดิมๆสิบ่มีหู นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวครับกับลูกกับหลอก ยางกลมครับสำหรับคนที่อยากเล่นยางกลม ครับ ผมสิยิงเป่าให้มึง เอายิง ยิงดอกนี่ครับ ดอกจอกนี่แล้วครับ เร่ง เร่งหนีแล้วครับ เร่งหมองนิ้วผมเนี่ย ครับ ไก่เคี่ยงอยู่ครับ ศูนย์อยู่นี่แหละครับ นะครับ ถือ เป๊ะ ระยะเผาขนนี่ครับ ยิงไปคุณนะครับเรื่องๆมัน คนถามว่าปืนหนังสติ๊กยิงปลามันยิงเด็ก ยิงไกลได้ปานใดเพิ่นว่า ผมว่ายิงไกลได้อยู่ครับแต่ว่าเจ้าสิยิงถือบ่ครับ โอ้พุ่นครับตัวเงินตัวทองมันโดดน้ำ ครับยิงไกลได้ปานใดครับ เนี่ยความยาวนี่บ่ต่ำกว่ายี่สิบห้าเมตรเลยครับนี่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเมตรเลยครับ ยิงมัน พุ่นนะครับ มันยิงบ่ถือหรอกครับยิงปลาน่ะจะสิยิงไกลปานนั้น แนมเป่าแล้วยิงเลยครับ อืมครับ ถือ วิธีเล่งกัน นี่แหละครับหัวงามผมสิยิงผมสิยิงบักหอย นี่ หอยลอยมานี่ นี่ครับเป็นยังไงครับ แตกพุ่งดำปึ๊ดครับเร่งนี่ครับ ปอนบ่หน่อยวันนี้นะครับผมว่ายิงปลา ครับ ฝึกยิงให้มันคล่องครับให้มันเสียบ ให้มันพุ่งดังชุบดังชุบตัว เดี๋ยวผมจะ ไปแพ็คของให้ลูกค้าแล้วครับ ท่านเห็นนางร่องให้เพิ่นอยู่ ครับใบน้อยๆนะครับ ว่าผมยางผมสีเงากูนี่สิบสี่เส้นตอน สิบสี่สิบห้าครับโอ้ บ่แม่นแล้วครับนี่ดึงลงมาเมืองนี่ดึงลงมาเมืองนี่บ่แม่นสิบห้าครับสิบสี่เส้นนี่สิ สิอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ประมาณงามนี่ครับ แล้วผมต้องเอาออกอีก นี่ครับเป็นยังไงครับแม่นบ่ มันก็ยิงได้อยู่ครับแต่ว่าห่าง บ่นี่ปานใดเดี๋ยวผมต้องลดความยาวลงยางลงอีก ครับ อุ้ย บอกมันเกี่ยวเองสั่นเลย ไพ่น้ำไปครับ ครับยิ่งระยะเผาขนนี่ครับปลาลอยมาไกลๆนะครับ ถึกครับ ขาดสอดพุด ครับยิ่งมันสิไกล ยิ่งเอาไกลครับคุณ คุณนะครับขามคล้องหมดแล้วครับแต่ยิ่งเอาไกลอ่ะ ไม่สิยิ่งไกลครับ <laughs> ไกลไปนั่นครับ ปลาว่าอยู่ไกลไปนั่นครับปลาอยู่ไกลๆทำเฮาเดี๋ยวเห็นเนี่ยครับ แต่คนถามว่า ยิ่งได้ไกลปานใดยังสิยิ่งปลาเพิ่นว่า โอ้ยิ่งไกลก็ยิ่งบ่ถือครับ ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวจะมีจำหน่ายนะครับตัวนี้กับหลอกสีน้ำเงินครับ ราคาบ่แพงครับต้นทุนมันถือครับตัวนี้ ขายอยู่หน้าเฟซอยู่ครับ แต่ว่าสิเบิดแล้วล่ะครับเหลือเอามายี่สิบกว่าตัวสิเบิดแล้ว ต้องใส่สิลงขายใน YouTube อยู่ครับ สนใจก็ จองไว้เลยครับหรือว่าติดตามหน้า Facebook แม็กไอติมซ่าก็ได้ครับ หรือว่าโทร ศูนย์ แปด สี่ สาม เก้า สอง แปด หก หนึ่ง เจ็ดครับ โอเคครับ